สวัสดีค่ะมื้อนี้ถั่วงอกเฮาก็เพาะยาวแล้วเฮาสิเอาออกมากินแล้วเนาะบัดนี้ นี่ประวันเพาะไว้สองสามมื้อ แช่น้ำไว้ก่อนคืนหนึ่งตอนเช้าเฮาก็มาใส่ตะกร้าตะกร้า ขึ้นยาวแล้ว แต่ว่าเม็ดมันน้อยโพดถ้าเม็ดใหญ่ๆมันสิอ้วนอยู่ แตกออกมาสวยงามแฮง นี่ล่ะ เพราะว่าลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ก็เลยได้อีหลี พอเอามาไว้ผัดกินเนาะผัดไทยผัดเส้นอิหยังก็ได้นี่ งามแฮงสี่ตะกร้า แช่นิดเดียวได้ดังได้หลายปานนี้ ซื้อเอาเม็ดใหญ่ๆมันอ้วนๆเนาะมาเพาะมันก็สิแตกอุปุอิปิ พอเราใส่ ใส่หลายโพดมันถี่กันนะเนาะ คือเราหว่านกล้านั่นล่ะมันใส่หว่านหว่านตกลงหลายมันก็แน่นกันคันเราใหญ่ๆมันก็สิแตกต้นออกยาว แต่ว่าพันธุ์ตัวนี้มันน้อยโพด ประวันก็หัดเฮ็ดเบิ่งนั่นล่ะแล้วมันสิเป็นบ่ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่ถังโฟม ถังโฟมที่ประวันเฮ็ด ถังโฟมกล่องโฟมนะ ตั้ง ตั้งให้มันอันนี้ แล้วเราก็ไปวางวางแล้วก็รดน้ำมันเช้าแลงเช้าแลง ก็ได้ถั่วงอกมากิน คันเราไปซื้อเพิ่นก็ซื้อได้อยู่ดอก แต่ว่าเราก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งเจ้าของเนาะเราเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดลองเบิ่งคันมันเฮ็ดได้เราก็ลองเฮ็ดไป ไปผัดใส่หมูสับ ผัดใส่เส้น ก๋วยเตี๋ยว ผัดใส่เส้นใหญ่จั่งซี้เนาะ สวยงามดี งามแรงตะกร้านั่นที่ขึ้นยาวคักยาวแน่ สูงจนเทิน ค่ะได้เลยลูก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ บ๊ายบาย